แฟนคลับชาวไทยแห่ขึ้นแท็ก BamBam หลัง BamBam GOT7 ทวิตข้อความแบบนี้ สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับหนุ่ม BamBam กันพิมุกภูบกุลหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 ศิลปินชื่อดังจากเกาหลีใต้ หนุ่มหล่อมากความสามารถค่ะกลายเป็นไอดอลเกาหลีใต้สัญชาติไทย ตอนนี้นะคะ BamBam ได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยวภายใต้ต้นสังกัด Abyss Company ประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดค่ะทำเอาแฟนคลับชาวไทยต่างส่งกำลังใจรัวๆค่ะถึง BamBam เมื่อหนุ่ม BamBam นะคะออกมาทวิตข้อความทำเอาแฟนคลับนั้นเป็นห่วงกันเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ คือเมื่อวานนี้เอง BamBam ทวิตข้อความโดยระบุว่าทำไมคนไทยเราถึงชอบดูถูกกันเอง หลายครั้งแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ เราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆ แทนที่จะเป็นกำลังใจให้กัน ดันมาพยายามดึงคนเราเองให้ดูตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับ หลังจากที่หนุ่ม BamBam นะคะทวิตข้อความนี้ออกไปแฟนคลับชาวไทยต่างก็ออกมาทวิตข้อความส่งกำลังใจถึงหนุ่ม BamBam นะคะกันเป็นจำนวนมาก ต่างก็บอกว่าพร้อมที่จะส่งกำลังใจให้หนุ่ม BamBam ในทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะ ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ